สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการใช้บริการห้องฟันโรงพยาบาลยุพราชจอมบึงนะครับ step แรกก่อนครับคนไข้ต้องไปเปิดบัตรที่ห้องบัตรก่อนเนาะทีนี้หลังจากที่เราเปิดบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นใบยาวๆเขาเรียกว่าใบนำทางนะครับให้คนไข้ถือขึ้นมาชั้น 2 แล้วก็นั่งรอข้างหน้าก่อนเดี๋ยวคุณหมอจะเรียกซักประวัตินะครับทีนี้ตอนคุณหมอเรียกซักประวัติเนี่ยถ้าหากเป็นคนไข้นัดนะครับให้คนไข้ยื่นใบนัดไปพร้อมๆ กับตอนที่ซักประวัติได้เลยครับหลังจากที่เราซักประวัติเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้คุณหมอก็จะให้เรากลับไปนั่งรอนะฮะแล้วรอเรียกตามคิว สมมติว่าเราคิวที่ 20โอเคเราก็นั่งรอไปเดี๋ยวคุณหมอจะเรียกเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณหมอเรียกอีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นการที่คุณหมอเรียกเราเข้าไปห้องตรวจเพื่อรับการรักษานะครับทีนี้หลังจากได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากคุณหมอจ่ายยาคนไข้ต้องนำใบนำทางเนี่ยไปยื่นที่ห้องยาก่อนครับจึงค่อยไปปิดสิทธิ์หรือถ้าเกิดเป็นคนไข้บัตรทองก็ไปจ่าย 30 บาท แล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นคลิปตัวอย่างสมมติว่าคุณหมอเรียกคนไข้เข้ามาที่ห้องตรวจนะครับว่าต้องเดินเข้าไปทางไหนอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวในคลิปก็จะมีบอกอีกทีนะครับผม หลังจากทุกคนเดินผ่านประตูเข้ามานะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆทุกคนจะเห็นว่าแต่ละห้องเนี่ยจะมีเลขกำกับอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นห้องหนึ่งเนี่ยก็จะมีตรงประตูแล้วก็ตรงป้ายข้างบนนะครับ ว่าเป็นห้องเบอร์1เนาะสมมติว่าผมได้ห้องเบอร์9ฮะผมก็เดินมาฝั่งนี้ ในห้องเบอร์9เป็นป้ายข้างบนแล้วก็ตรงประตูเนาะโอเคสังเกตง่ายๆเดินเข้ามาอาจจะถอดรองเท้าก่อนตรงนี้นะฮะถอดรองเท้า โอเคแล้วก็ เข้าไปนั่งเลยฮะพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราปิดประตูแล้วก็สามารถเข้ามา นั่งตรง unit ทำฟันได้เลยนะฮะ พอนั่งแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่า คนไข้อมน้ำยาฆ่าเชื้อในช่องปากก่อนนะ อันนี้ก็อมไปอมไปสัก 30 วิแล้วก็บ้วนทิ้งได้เลยนะครับหลังจากที่คนไข้อมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับคุณหมอก็จะทำการซักประวัติแล้วก็รักษาคนไข้ไปตามลำดับครับผม หลังจากที่เรารับการรักษาเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะลุกขึ้นมานะฮะแล้วก็ใส่รองเท้าแล้วก็ออกไปนั่งรอข้างนอกนะครับเพื่อที่จะรอรับใบส่งตัว แล้วก็เอาไปปิดสิทธิ์หรือว่าเป็นสิทธิ์บัตรทองก็จะเป็นไปจ่าย 30 บาทนะครับผมประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับเป็นไงบ้างครับหลังจากดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้หลายคนเนี่ยเข้าใจการใช้บริการห้องฟันดีขึ้นไม่มากก็น้อยเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย